การคำนวณในโปรแกรม Microsoft Excel หากต้องการคำนวณตัวเลขหลายๆตำแหน่ง มีฟังก์ชันช่วยอำนวยความสะดวก ฟังก์ชันนั้นมีชื่อว่าฟังก์ชัน sum ในตัวอย่างเป็นตารางการซื้อขายสินค้าประเภทต่างๆ ต้องการหาผลรวมของกำไรทั้งหมด หากไปสูตรโดยทั่วไปเราก็จะคลิกที่ช่องที่ต้องการให้แสดงผลลัพธ์ พิมพ์เครื่องหมายเท่ากับตามด้วยอ้างอิงกำไรของ ซี ดี กำไรของ ดี วี ดี ก็คือ เอฟ เก้า เอฟ สิบ เอฟ สิบเอ็ด จนถึง เอฟ สิบสอง แต่ถ้าหากเรามีสินค้าสักประมาณร้อยรายการ เราคงต้องนั่งพิมพ์จนเมื่อยมือทีเดียว เรามาลองใช้ฟังก์ชันกันดู ใช้ฟังก์ชันก็ก่อนอื่นคลิกเลือกตำแหน่งที่ต้องการให้แสดงข้อมูล คลิกที่ริบบอนหน้าแรก คลิกเลือกผลรวมอัตโนมัติ สังเกตเห็นสิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือในส่วนเส้นปะจะเกิดขึ้น เส้นปะเป็นพื้นที่ที่บอกว่าข้อมูลเริ่มตรงไหนและสิ้นสุดตรงไหนที่จะหาผลรวม เราสามารถปรับแต่งได้โดยคลิกเมาส์เราเลื่อนตำแหน่ง สังเกตที่ในส่วนของสูตรก็จะมีการเปลี่ยนค่าไปตามที่เราเลื่อน เลื่อนให้ถูกต้องเหมาะสม เช็คค่าให้เรียบร้อย จากนั้นกดปุ่ม Enter เพียงเท่านี้เราก็สามารถที่จะทำการหาผลรวม โดยเป็นการหาผลรวมของตัวเลขหลายๆตำแหน่งได้แล้วครับ เนื้อหาต่อไปเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการสร้างสูตรด้วยฟังก์ชันที่ใช้งานบ่อย